กาลครั้งหนึ่งมีนินจาคนหนึ่งฝึกวิชาอยู่ในหมู่บ้านเพียงลำพัง จนเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปทั่วโลกด้วยวิชาปลอมตัว เขาคนนั้นมีนามว่าเฮงไอซี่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  ผมว่าผมควรเลิกทำละคร ใช่แล้วตอนนี้ผมได้เรียนวิชานินจาจนผมแปลงร่างเป็นส้ม แล้วผมก็จะเอาวิชานั่นแหละ มาซ่อนแอบมาทุกคน ดูเหมือนว่าผมจะสามารถแปลงร่างใช้วิชานินจาแปลงร่างเป็นอย่างอื่นได้นะ จากประสบการณ์ที่ผมลองทดลองเล่นตามเมื่อกี้ก็ทำให้ผมได้รู้นั้นว่าส้มนั้นมันเดินยาก เราจะลองแครอทนะทุกคน มาแล้วจ้า โอเคเรามากดเล่นกันเลย มีแครอทเอ้ยอัน
เอ้ยดังโง่
มันฝรั่งอะ เฮ้ยเราอยากได้อะโวคาโดอะอยากอยากได้อะโวคาโด เราจะซ่อนตรงไหน
ซ่อนสูงเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวซ่อนบนชั้น มันบอกว่าใครนักสืบ
เราอยากขึ้นไปข้างบนได้ปะ
มันขึ้นมีคนขึ้นไปแล้ว เราไปฝั่งนี้แล้วกันเฮ้ยจะเดินทำไม่นี่ครับดูดูขามันขามันมันง่อย
ดูการเดิน
แข็งแรงกว่าส้ม แต่ว่าส้มก็น่าจะแข็งแรง อ้าวเฮ้ยเจ็ด
อ้ายไม่ทันแล้ว
หกความพยายามอยู่ที่ไหน ความตายอยู่ที่นั่น
อยู่นี่ หัวเฮงโพโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนที่ก่อน
โอ้ยอย่า
ไม่นะ วิชานินจาที่ยังเริ่มเรียนมาอ้า อ้า อ้ามันมาแล้ว
เฮงกระโดดไม่ได้เหรอ
อ้า อ้า
เฮง
อ้าเฮ้ยหนีอ้า
โอ้ย
โอ้ย
ตาย
คนนี้แทบตาย โดนจับเรามาดูเพื่อนดีกว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เนี่ยมันมันแอบข้างบนครับอ๋อคนหาจะเป็นไข่ตลอด
โอ้ยมันรู้แล้วอ่ะ มันรู้แล้วเหรอมันขึ้น
มันเห็นแน่เลยมันเห็นอะโวคาโด
นี่ไงเห็นนี่ไงเห็นขนมปัง
เอ้ยมันไม่อย่าบอกนะว่ามันไม่เห็นอะโวคาโดเราไปดูเพื่อนเราดีกว่าอะโวคาโดโอเคชัดเลยอย่าบอกนะว่ามัน
ไข่ติด
อะโวคาโดอยู่นี่เอ้ยเรียบร้อยอะโวคาโดโดนไปแล้วตอนนี้นะครับขนมปะ
ขนมปังยังไม่รู้ตัวหรอว่าเขากำลังขึ้นมันเนี่ยเนียนเชียวหมันไส้อ่ะ
หรือหรือว่ามันคิดว่าตัวเองเนียนเหรอ
เออ
มันคิดว่าตัวเองเนียนเหรอ
น่าจะใช่
เอ้ยหรือว่ามันคิดว่าหรือว่าตัวอื่นมันกระโดดขึ้นมาไม่ได้หรือเปล่าอาจจะมีแค่ขนมปังยาวๆที่ขึ้นได้เรา
อ๋อเหรอ ขนมปังน่าสนใจขึ้น
เราจะดูแล้วทำไม
แล้วไข่
เอ๊ะ
ติดยังไง
ไอ้ไข่นี่มันคนหาหรือว่า
ไม่รู้
ทำไมมันไม่ขยับแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ยอันนี้มันคนซ่อนหรือเปล่า
อุ้ยเนียนอยู่
อันนี้แครอทเพื่อนเราอันนี้เป็นคนที่สำเร็จวิชานินจาจากสำนักเฮงโอ้แล้วดูไข่ด้านข้างมันปีนไอ้แครอทนี่นอนมอง ส่วนอันนี้เพื่อนเราเอ้ยมันอยู่มันอยู่ในไอ้นี่มันอยู่ในไอ้ที่กดเงินครั้งที่แล้วเอ้ยไอ้นี่มันเนียนไอ้นี่มันเอาหน้าคว่ำมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เห็นขา ไม่เห็นเหรอเห็นขา
คงไม่รู้เปล่า เออแต่มันเห็นขามันมันมาแล้ว
อ๋อแล้วขา
เฮ้ยมันไปเลยมันไม่รู้
รู้แล้ว
รู้เรารู้เปล่ารู้รู้แล้วเปล่ารู้แล้วเปล่าเดินกลับมาเอ โอเคตอนนี้ระหว่างนี้ผมก็จะหาที่แอบไปด้วยนะโอ้โหโอ้โหมันละเอียดมากเลยอ่ะไม่มันไม่น่าจะละเอียดหรอกมันแค่หาไอ้ข้าวปั้นไม่เจอกับแครอท
มันไปทุกที่แหละดูท่า แค่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเหรอเออรู้
เฮ้ยมันจะเห็นจากข้างบนมันเนี่ยโอ้โหขาโผล่ขาโผล่ขนาดนี้แจสเปอร์ไม่ปล่อยแน่แจสเปอร์มันหาทางขึ้นอยู่เออมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
กระโดดไง ไม่ได้
กระโดดไม่ได้ดิเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วถอด้ใจแครอทนี้กันนอนชิวมาเรามาเล่นกันอีกรอบเลยแล้วกันเราต้องรอสามสิบวิจบก่อนถึงเราจะได้เล่นอ่าแครอทเข้าปั้น
โอ สงสัยเราต้อง รอด
ชนะเรามาเริ่มเกมโอ้แล้วทีนี้ทีนี้ก้าวอย่างยาว
เอาอย่างนะ
เฮงเปลี่ยนตัวดีกว่า
อ๋ออันนี้คือเลเวลอุ้ยเฮงขอดูข้างล่างก่อนอุ้ยอันนี้อะไรตัวเล็กอ่ะ
คือเราต้องปลดล็อก เฮงไอซี่แล้วตัวใหญ่ๆนี่มันมีคนใช้เหรอเราเอาส้มมีคำแนะนำในการใช้งานด้วยมีใบไม้เล็กๆอยู่ด้านบนซึ่งเป็นรายการโปรดของเธออันนี้เขากังวลเล็กน้อยว่าเมื่อคุณค้นหาออนไลน์บริษัทไอทีบางแห่งจะปรากฏขึ้นเธอเกลียดอย่างยิ่งเมื่อเธอถูกใช้ทำน้ำแครอท
ฮะ อ้าว
เราจะเอาแอปเปิลบ้าง
โอ้โหแอปเปิลเดเวลเลอร์
ครั้งนี้แหละเฮงเฮงจะแอบแบบสุดยอดโอเคครั้งนี้ผมจะขึ้นไปแอบข้างบนสุดนะทุกคนเราจะสามารถขึ้นได้ไหมรู้งี้เลือกแครอทมันดีกว่า
<laughs>
ติดหัวติด โอ้ยโอ้ยมันโหมันอยู่นี่เลยมันอยู่นี่เลยมันอยู่ตรงนี้
โอ้แล้วเฮงเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอโอ้ตายก่อนได้ยังอ่ะ
โอ้โห เดินเป็นแบบเดินเป็นอะไรเลยอ่ะเดินเป็นเต่าเลยอ่ะเฮ้ยอ๋อกระโดดได้พุ่งได้พุ่งได้
เออพุ่งอย่างนี้ได้
เออต้องพุ่งพุ่งพุ่งโอเคขึ้นได้ขึ้นได้
เอาหนักไปอ้วน
เฮ้ยใจเย็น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 เย็นเหลือสิบวิห้ามตกอ่ะถ้าตกตอนนี้นี่คือจบเลย
เขาก็ไม่ได้โอ้ยเนาะทำอะไรไม่ได้ละโชว์ตัวไปเถอะเฮ้ยขึ้นข้างบนไงไอ้ยอย่าเพิ่งตกไอ้ย โอ๊ยไม่นะ
โหแอปเปิลแล้วมันก็ยังใหญ่เลยอ่ะ เอาเพื่อนเพื่อนเราถูกเจอแล้ว
ตายไปเถอะแอปเปิ้ล
ขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยขึ้นขวดน้ำขวดน้ำดีมาก ขึ้นไม่ได้แล้ว หมดสิ้นหวังใคร เฮ้ยอย่า ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ชัดเลย
ได้เหรอโอ้
เฮ้ย เกือบแล้วลองลองอีกรอบลองอีกรอบสังหรณ์ใจ
หัวหนักเกินเฮ้ยเหนื่อยใจแทน
ไข่ไข่มันรีบมาเลย
ใคร ใครบอกเห็นแล้วอนาถจังเลยฉันไม่หาเธอแทนแล้วกันเธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
หนีหนีหนี
กระโดดแล้วกระโดดกระโดดกระโดดไม่ต้องปีนกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
โอ้โห
ใครไม่กระโดดลงอ่ะ
โอ้ยมันกระโดดไม่ได้อะ โอ้ยเกมนี้มันเล่นยากจังเลยอันนึงเปลี่ยนก่อนดีกว่าแครอทดีสุดแล้วแครอทดีสุด
แล้วส้มอ่ะไม่รอด
พอๆกันนะ เราควรจะได้รางวัลบ้างควรจะชนะบ้างเราจะได้เปลี่ยนของไม่เรามาฝึกเดินกันดีกว่าเกมอะไรเนี่ยถึงขั้นถึงขนาดต้องฝึกเดินเอากระตุกเลย
เฮ้ยแครอทมันดูแข็งแรง
ตกทีสะดุ้ง
ขาสั่นแล้ว
มันดูแข็งแรงถ้าถลายก็ต้องเป็นเอ้ยโหแตงโมเขาแอบกันยังไงเนี่ย
โอ้โห เออแตงโมแอบยังไงวะอยากรู้
เล่น ต้องรอเขาเล่นจบนะเนี่ยโรบอกคงไม่ใช้เพลงติดลิขสิทธิ์หรอกมั้งกระพริบตากระพริบตาเอ้ยน่ารักเรามาสำรวจที่แอบเพื่อนโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เนียน
อ๋อถ้าถ้า เนียนแต่ถ้าเดินผ่านตรงนี้เห็นเลยนะ
อย่าบอกแล้วว่ามันไม่ถูกเจอไข่มันอยู่ข้างบนหมดเลย
เออว่ะ
เฮ้ยมากอบเริ่มคราวนี้แหละ มันได้เวลาเลี้ยวเลยกระโดด กระโดด อ้าวอย่าบอกนะว่าไอ้นี่มันดูมาเหมือนกันอย่านะเฮ้ยมันไม่ได้ดูมาเร็ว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 
ออกมาตามอีกดังโงะดังโงะเธอจะ
ไอ้ดังโง่ไอ้ดังโง่
เธอจะมาเธอจะทำให้ตายคู่หรือ
มันจะไม่เห็นจริงๆหรอ
ถ้ามันผ่านก็เห็น
เรากด R นอนได้
ถ้ามันเดินผ่านนี้เห็นเลยว่ามันเป็นไข่ตัวเล็ก
ง่อยขยับตรงนี้ดีกว่าปึ๊บนอน
นางโงะอยากเข้าแต่จะเข้าไม่ได้โคตรหาโอ้ยสงสารจัง
<laughs> อยากเข้าแต่เข้าไม่ได้หมดเวลาแล้วจ้า
แล้วทุกคนมาตรงนี้นะแล้วไข่มันต้องหาตรงนี้เยอะแน่เลยอะ
ไม่ไข่มันต้องตามเพื่อนคนที่มันยังเดินกันไม่เสร็จก่อน มันอาจจะไม่เจอเฮง
อ๋อ
เฮ้ยนอนนอนนอน
โอ้ยนิ่งๆอย่าขยับอย่าขยับในดูข้างนอกนี่เห็นปะข้างนอก
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้ด้วยตายแล้ว
<laughs> ดูได้แค่ตรง
อุ้ยเห็นขยับเข้าไปข้างในอีกขยับเข้าไปข้างในอีก เอออย่างนี้ได้ปะเอ้าต้องนอนเหรอ ไอ้นี่มัน
เอ้ยเอ้ ย
เอ้ยตายมาตายคู่กันเถอะ
<laughs> ถ้าตายนี่หมดเลย
ซูชิ ซูชิว่าผักแค่นี้อะบอกตื่น
อันนี้ขยับมาให้มันโอ้โหมีไอ้ไข่
โอ๊ย
ไอ้ไข่
เอ็งหนีเอ็งหนี
ไอ้ไข่โอ้โหประกอบเลย
กระโดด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 ได้ไหมกระโดด
มันกระโดดไม่ได้โอ้โหประกบเลยเข้าออกเราจะชนะได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยโอเคเป้าหมายในคลิปนี้ของเราทุกคนคือการชนะหนึ่งตา
โอ๊ยไม่ได้ น่าจะกี่รอบ
Play again เมียว
เอ้า
อ้าวเฮ้ยเราได้เป็นคนหา
เอ้า เฮงเหรอใช่เฮงปะ
เออเฮ้ยเป็นคนหา
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยดูแอบดูแอบแอบด
อ๋อแอบูดูได้ด้วยแอปเปิลน่าสงสาร
พอพอพอกับเฮงเลย
น่าสงสารมากแอปเปิลเราจะมาตรงนี้ทำไม
มันจะมาตรงนี้ทำไม
คิดว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
โหยังเดินกันว่อนอยู่เลยโอ้โหมาคิดว่าจะมาท้าทายอำนาจไข่งั้นเหรอ
อุ้ยไอ้โอ้
เฮ้ยโอ้โหซูชิไอตัวเดิมเอ้ยเราจะไม่ทำร้ายไข่เป้าหมายแรกของเราคือซูชิครั้งที่แล้วมันทำอะไรกับเฮงไว้มันอยู่นี่ใช่ไหมมันอยู่นี่ใช่ไหมไปแล้วจ้าซูชิซูชิ
โอ้ สุด
ซูชิหวัดดี หวัดดีเป็นไง เป็นไงล่ะโอ้โหสบายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครให้เพื่อนเองจัดการเอา
เอากระโดดข้ามกระโดด
เฮงเดิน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 
เดิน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 เออสบาย
ไข่ตายแล้วเพื่อนเฮงจัดการละ
ดีมากเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรอ๋อเพื่อนเราจากประสบการณ์ที่เราดูคนเล่นมาใช่ไหม
ไม่มี
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
น่าจะชั้นบนละไอ้ต้นหอมที่ชอบแอบที่สุดก็คือด้านหลังเฮง
ไอ้ต้นหอม
นี่เอาไม่ใช่
ตกใจหมด เราค่อยๆเดินกระดึบกระดึบไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรมันขาขาเห็นขานะเห็นขานะเห็นขานะเห็นขาไอ้ใจเย็นๆค่อยๆกันค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เอาไปเร็วไปเร็วตื่นเต้น อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขนมปัง
อุ้ยเนียนอ่ะโอ้
เฮ้ยมันมัน
นี่ไง
อย่าคิดจะหนีอย่าคิดจะหนีไอ้ไข่
ดีจ้า
เฮ้ยนี่ไอ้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 นี่
ใช่ไหม ใช่ไหมก็ว่าเห็นอะไรแบบๆเฮงต้องออกก่อน
ไอ้นี่ ออกออกทางนี้เลย
เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีนะ
ใจ
หกตัวยังไม่คืบหน้า
ใจเย็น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 
ไม่มีชั้นหนึ่ง
นี่ไง
แครอทแครอทไหนมันฝรั่งตีสักตีสักเล
เฮ้อสบายใจเราเอาขนมปัง
ย รอขนมปังตก
เฮ้ยเฮ้ยมันตกเราอย่างนี้เรากระโดดติดได้เลยกระโดดแปะกระโดดแปะเอามันขยับแล้วมันขยับแล้ว
มันรู้ชะตาแล้วมันก็พยายามอยู่เหมือนเฮงเลย <laughs> มันค่อยๆลุกเข้ามา เนี่ยตลกอ่ะ
เฮ้ยเราจะปีนขึ้นไปยังไงอ่ะเราไปเอาตัวที่มันไอ้นี่เลยค่ะแครอทเมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
นั่นไงอยู่นะ
นั่นไงโอ้จะเนียนเป็นแก้วเหรอ เรามาแล้วรู้ไหม เฮ้ยผักกาดผักกาดเอามาเอามันก่อนเอามันก่อนเลยเอามันก่อน
สองตัวเลยคราวนี้ ตี เอา เอาตีตีไม่ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้วโอ้โหต้องสอด
ต่อไปผักกาด
เข้ายังไงเนี่ย
เออก็เข้าตรงนั้น
หรือว่ามันมีแค่ผักกาดที่เข้าได้เหรอ
เออผักกาด
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เก้าแล้วอีกยี่สิบห้า
อีกยี่สิบห้ายี่สิบห้าวิเหรอ
อ๋อขนมปังยังอยู่ปะยังอยู่ <laughs> มันคงแบบท้าทายอำนาจมาสิเหลืออีกห้าวิ
มัน มันยืนแบบ
มาสิ <laughs> โอ้ยชอบชอบขนมปัง
โอ้ยมันกวนเองแหละมาคราวนี้แหละเมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเรารู้แล้วว่าเออไอขนมปังมันแอบตรงไหน
ไม่เธอแอบตรงนั้นเหรอ
เราจะไปแอบตรงนั้นแหละรู้ว่าไข่มันคือเฮ้ยแครอทเป้าหมายเดียวกันเลยป่ะเนี่ยไข่มันปีนไม่ได้เฮ้ยแล้วแครอทเรามันปีนได้ป่ะ
อ๋อมันต้องใช้ทักษะไอ้ตรงนั้นมันยาวไงโอ้อีกสิบวิ
ทัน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 มันจะตีเพื่อนเราก่อนตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่ถ้าเรากระโดดขึ้นตรงนี้ได้คือจบเลยเกมนี้จบ
ไม่น่าได้ละ
เฮ้ยทำไม่ได้ผมคงจะต้องแอบข้างหลังแล้วนะทุกคนเฮ้ย
แอบข้างหลังเธอ
เฮ้ยตอนนี้เรากระโดดไม่ได้แล้วจบแอบข้างในนี้แหละนอน
ขาก็ห้อยอยู่ตรงนั้น
ขาห้อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องยืนไม่ได้
ไม่ได้ต้องยืน
ต้องเดินตลอด
แต่ถ้ายืนมันก็เห็นอ่ะเฮ้ยขยับขยับมาฝั่งนี้หน่อย เฮ้ยอันนี้ไม่เห็นวะไม่เห็นไม่เห็นเห็นชัดแจ๋วเลยถ้านอนมันจะเห็นขาเราจะให้มันเห็นหัวเห็นไอ้เขียวๆกับเห็นขาเห็นอันไหนดีกว่ากันเพิ่งโผล่อย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้ได้ อุ้ยไม่ได้มันเห็น
เออไงไข่ตัวที่หนึ่งอยู่นี่
ช่างมันเถอะ
โอเค ครั้งนี้แหละผมต้องชนะเราเปลี่ยนที่ดีกว่าขยับขยับไปหน่อย
พูดแต่เพียง
เฮ้ยหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิมนอนก่อนนอนก่อน
เนี่ยขาห้อยเชีย
เฮ้ยอันนี้ขาเฮ้ยอันนี้อันนี้ขาขามันติดอยู่นะเฮ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลังนมมันอยู่หลังนมมันไม่เห็นเออใช่มันอันนึงปักอยู่อันนึงมีนมตรงแถบแถบตรงนี้กั้นไว้อยู่ ครั้งนี้แหละ ไม่ไม่ไม่ไข่ตัวอยู่ไหน ตอนนี้ไข่มีหนึ่ง มีตัวเดียวเหรอไม่รู้ตอนนี้ขอขยับนี้หน่อย
หนักจาก
อ้าวขยับไม่ได้แล้ว
ขามันห้อย
อ้าวมันติดอย่างนี้เลยฮะโหไม่น่าเลยแต่ว่าหนักกว่าเดิม หางโผล่เลยนอนอย่างนี้เลยโหถ้านอนชิวมากไข่ไข่ขอให้ไข่เนี่ยขอให้มันหาเพื่อนตรงนั้นเอ้ยมันมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นปะเอ้ยมี
ขอให้ มีนี่ไงต้นหอม
ขอให้มันหาไอ้นี่แล้วก็ปีนจนหมดเวลาครั้งนี้ผมจะได้ชนะสักทีถ้าผมชนะก็ขอให้ทุกคนมองหน้าเอ้ยเอาชนะเหรอเอาไอ้คนหามันออกเอ้ย
ได้รับนี่ไง ได้รับ
เย่ เอ้ยเดี๋ยวกันนะกันนะผมสามารถอัปเกรดไปอะไรได้บ้าง ผมสามารถเปลี่ยนผลไม้ได้ยัง เราสามารถอัปเกรดอะไรได้ยัง เราต้องกดตรงไหนอะรางวัลเหรอ ไม่ใช่ ดูเหมือนเราจะซื้อไม่ได้ เอ้ยนี่ไงรางวัล อ๋อ ต้องมีสองร้อยก่อนถึงจะซื้อ ถึงจะสุ่มได้ อย่าลืมกดไลค์ให้กับแครอทตัวนี้ด้วย ขาสั่นงี้งี้งี้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกด sub นะทุกคน บ๊ายบาย